สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมา เก็บลูกพรุนนะคะ หรือลูกพลัมนะคะ อันนี้ก็คือมันเยอะมากนะคะ มีเป็นแบบเป็น40-50ต้นเลยอ่ะอยู่ตามข้างทางเดินนี่แหละนะคะ มันเยอะเกินไปนะ มันร่วง ลมแรงเมื่อคืนนี้ก็ร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ มีหลายสีมาก แต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ฝนจะไปเก็บลูกเขียวๆ เอาไว้ไปกิน เอาไปกินนะคะ เผื่ออยากกินเปรี้ยวนะคะ แล้วก็จะเอาไปดองสักนิดหน่อย โอเค ไปค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นลูกดิบนะคะ ลูกดิบที่พี่ฝนจะ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ ไปเอากล่องมาใส่ นี่ค่ะ คือมันเยอะมากเลยนะ คือคนที่เนี่ยอาจจะกินแต่ว่ากินไม่หมดหรอก เพราะว่ามันเยอะ มีตลอดทางเลยอะป่าเห็ดก็คิดถึงอยู่นะ ดูคลิปไอกี้ไปนะคะ แล้วก็แบบว่า อยากกลับบ้าน <laughs> ใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ย ที่จริงอ่ะต้องอยู่อีก1อาทิตย์นะ ก็เลยบอกแฟนว่าเราต้องกลับก่อนแหละ เพราะว่าเราไม่ได้ลงคลิปนานแล้วนะแล้วก็เห็ดมันก็ออกเยอะแล้วด้วยไง แต่ว่าทางที่พี่ฝนอยู่อ่ะ เราไม่แน่ใจนะ เพราะว่าทางที่พี่ฝนอยู่มันเป็นป่าเห็ดเหลืองไง เราก็ไม่รู้ว่าเห็ดผึ้งมันจะออกหรือเปล่า ถ้าไปจริงๆ กลับไปจริงๆเราก็ต้องไปตะเวนหาป่าเห็ดผึ้งนะคะ เนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวจะเจอกันแน่นอนนะคะ น่าจะเป็นวันอังคาร อังคารหรือพุธนี่แหละค่ะ เดี๋ยวลมแรง เดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บก่อนนะคะ เนี่ย เยอะมากจริงๆ เยอะมากจริงๆ นี่ก็ได้แล้ว จะเอาลูกเขียวๆไปนะคะ ที่มันเหลืองๆนั่นก็คือเริ่มแก่แล้วแหละ เนี่ย ลูกสุกเต็มต้นเลย เห็นไหม สุกแล้วจะเป็นสีเหลืองนะ ต้นนี้ไม่ใช่สีแดงนะ มันจะมีหลายสีมากเลยนะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะคะ ว่ามันมีกี่สี นี่ค่ะ เราก็ได้ลูกเขียวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวโอ้ย ลูกเหลืองไม่ต้องเอามาดอก มันจะสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกต้นอื่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ ถ้าเขาสุกแล้วก็จะเป็นสีแดงแบบนี้ โอเค เราก็จะมาเก็บสีแดงกันค่ะ เดี๋ยวเราจะหาถ่ายรูปสีนี้ก่อนนะ ค่ะ อันนี้คือสุกแล้วเนี่ย สีนี้ ว่าเดี๋ยวมันก็จะเริ่มสุกไปเรื่อยๆนะคะ พี่ฝนจะขอเก็บก่อนนะคะ สีนี้เนาะ นี่ น่ากินมากเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูแบบว่าสวยๆจังๆเลย มันสะท้อนแสงนิดหน่อยนะ เห็นไหม สวยมาก ดูดิ โอเค เดี๋ยวพี่ฝนขอตัวเก็บก่อนนะคะ แป๊บนึง ได้มาแล้วค่ะหนึ่งกอง เดี๋ยวเราจะเก็บอีกนะคะ ดูบนต้น นู้น ยังมีอีก แต่ว่าอันนี้มันก็จะมีลูกเขียวๆปนมา แต่มันแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ฝนจะเอา หาค่าขนมเนาะ นี่ค่ะ นี่เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นสี อันนี้รู้สึกว่าเขาจะงอมมากเลยอะ เป็นสีดำนะคะ แต่คนละสีนะ คนละพันธุ์กัน ว่าโดนลมแรงๆแล้วเขาก็จะร่วง เขาสุกแล้วล่ะเพื่อนๆ สุกมากด้วยอะ เนี่ย พี่ฝนจะเก็บไปขายนะคะ ก็หาตังค์เด้อส่งบ้าน เพราะว่าช่วงนี้ก็เนาะ อย่างว่าแหละ คนที่บ้านก็ออกไปไหนมาไหน หากินก็ไม่ได้เนาะ ออกบ้านก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ให้ออกบ้านกัน ให้กักตัว ไม่มีรายได้อะไร พี่ฝนก็ต้องช่วยนะ หาพิเศษไปนะคะ ก็เนี่ย ที่คุยกันไว้ว่า ที่จริงมันต้องเหลือเที่ยวอีก1อาทิตย์นะคะ พี่ฝนก็เลยว่าขอกลับบ้านก่อน1อาทิตย์แล้วกัน โห ดูร่วง ขอกลับบ้านก่อน1อาทิตย์ เพราะว่าจะได้ไปหาเงินพิเศษส่งทางบ้านเนาะ ถามจริงว่าแฟนน่ะส่งได้ไหม แฟนเขาก็ให้แหละ แต่ว่าเราก็อยากได้เนาะ เราก็อยากได้เพิ่ม อันนี้ก็เก็บไปเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันน้ำปลาเกลือ ให้แม่ให้พ่อเนาะ เต็มต้นเลยเพื่อนๆดู ดำอ่ะ ดำออก ดำออกเป็นสีแบบสีม่วงๆเข้มๆเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่ฝนขอเก็บก่อนนะ ดูสิเนี่ย หล่นมาข้างล่างเต็มเลย นี่จ้ะ ได้กล่องหนึ่ง พี่ฝนเอาแค่นี้นะคะ อันนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะงอมมากเกินไป เราไปถูกกิ่งปุ๊บสลัดออกมาเหลือแต่กิ่งเลย แฟนเลยว่าไม่ต้องเอาหรอก เอาแค่นี้แหละนะคะ
สวัสดีครับ
โอเค
Hej, hej Thailand. สวัสดีครับ
อันนี้ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นสีแบบ แดงสดเลยนะ แดงแบบแดงมาก ซึ่งสีมันจะต่างกันนะคะ ตอนนี้เราเก็บมาได้กี่สีแล้วหนึ่ง สอง สาม สีที่สี่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ พี่ฝนขอตัวเก็บก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง พี่ฝนก็ได้สีแดงมาแล้วนะคะ เนี่ยเหมือนมะเขือเทศเลยเนาะ โอเค ไปต่อค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นอันนี้ อันนี้เป็นลูกสีเหลืองนะคะ พันธุ์เล็กๆ สีเหลือง เต็มต้นเลย แต่ว่าถามว่าเหลืองแล้วมัน พี่ฝนไม่แน่ใจว่ามันสุกหรือเปล่านะ แต่ว่ามันก็ยังแข็งอยู่เลยอะ ทีแรกว่าจะเก็บเอาเป็นแบบลูกดิบๆไปอะ ซึ่งมันแบบ มันใกล้เคียงกันมากเลย เดี๋ยวพี่ฝนจะเก็บให้ดูนะคะ ระหว่างลูกเขียวกับลูกเหลือง นี่ค่ะ จะมีสองเม็ดเล็กนั่นคือดิบนะคะ แสงมันเข้าไหม สองเม็ดเล็กนี่คือลูกดิบนะคะ แล้วก็สองเม็ดใหญ่คือลูกสุก ซึ่งมันแบบว่าไม่แตกต่างกันเลยอะ่ะ พี่ฝนก็เลยไม่รู้ว่าจะเก็บหรือไม่เก็บ <laughs> ไม่แน่ใจเลยอะ่ะ ว่าจะเอาไหม มันแยกไม่ออกจริงๆนะเพื่อนๆว่าเราจะเก็บเอาแบบไหนไป แต่ว่ามันเยอะมาก เยอะจริงๆ ต้นนี้คือแบบว่าดกนะ ดูสิ มีเยอะมากนะ พันธุ์เนี้ย สีเหลือง สีเหลืองพันธุ์นี้เยอะมาก เยอะแบบโอ้โห มีหลายต้น หลายต้นมากเลย เมื่อกี้นี่กำลังเก็บอยู่มีหมาสองตัววิ่งเข้ามาก็เลย พี่ฝนก็เลยไม่ได้ถ่ายทำนะคะ เมื่อกี้เก็บลูกเขียวไปหน่อยหนึ่งแล้ว แฟนบอกว่าไม่ต้องเก็บนะคะ เพราะว่ามันนะลูกมันเล็กมากเกินไป แฟนว่าไม่ต้องเอาหรอกว่างั้น ก็เลยอ่ะไม่ได้เก็บแหละ โอเค ไปต้นอื่น ให้ดูนู่น สองต้นสองสีนะ นู่นอะอันนู้นข้างบนสูงๆนู่นนะ ลมก็แรงด้วยนะ เห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างพื้นนะ อีกต้นหนึ่ง อันนี้สีเหลือง แต่สีเหลืองนี่ร่วงจะหมดละ เดี๋ยวให้ดูที่พื้น
With the ground.
นี่ค่ะ เห็นไหม <laughs> สุดยอด โอ้ยเสียดายมากเลยอะถ้าบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ โอ้ จะเก็บไปกวนแล้วก็ตากแห้งเนาะ เป็นมะม่วงกวนนะ แบบดูดิ เต็มไปหมดเลยอะเยอะมาก ได้มาแล้วค่ะหนึ่งกอง เดี๋ยวเราจะเก็บอีกนะคะ ดูบนต้น นู้น ยังมีอีก แต่ว่าอันนี้มันก็จะมีลูกเขียวๆปนมา แต่มันแก่แล้วนะคะที่พี่ฝนจะเอา หาค่าขนมเนาะ กลับฮอดบ้าน กลับฮอดรถแล้วจ้ะ คุณ ได้มา สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าสี ห้าสี แต่ว่าไม่แน่ใจว่า อันนี้นะคะ กับในตะกร้าใหญ่เนี่ย มันเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่า เพราะว่าอันนี้ยังไม่ค่อยสุก นะคะ เพราะว่ากว่าจะถึงวันเสาร์เนาะคิดว่าน่าจะสุกนะก่อนถึงวันเสาร์นี่เราเก็บแต่ลูกแก่มา แล้วก็อันนี้เอามาแค่นี้ เพราะว่ามันไม่มีลูกแบบ ลูกแก่ๆเลยอ่ะอันนี้มันแก่มากเกินไป แล้วก็เอามาแค่ อันนี้จะเอาไว้กินเองนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นพันธุ์สีเหลือง พันธุ์สีเหลืองแต่ว่ามันไม่มีลูกดิบๆเลยอ่ะ มันเหลืองทั้งต้นอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้มันสุกหรือมันดิบ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีเขียว อันนี้คือดิบแน่นอนค่ะ อันนี้เก็บมา มีคนสั่งแล้วอันนี้ อันนี้เหมือนมะเขือเทศเลย อันนี้ต้นนี้ได้แค่นี้เองนะ ไม่ได้เยอะ แต่หวานมากเลยต้นนี้ แล้วก็อันนี้เป็น ถ้ามันแก่แล้วมันจะเป็นสีนี้ เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ จากวันที่พี่ฝนไปเก็บ แบล็คเบอร์รี่มานะคะ ก็เลย เก็บเอามาลองดูว่า5-6 วันเนี่ยมันจะสุกไหม แต่ว่าปรากฏว่าสุก พี่ฝนเห็นว่าสุก พี่ฝนก็เลยไปเก็บเอาอันที่แก่ๆมาเนี่ยอย่างเงี้ย นะคะ ให้เขาได้มาสุกนะคะ เนี่ยแหละค่ะ เป็นคลิปที่เรามาเก็บลูกพรุนหรือพรุนมอน นะคะ ลูกพรุนลูกพลัมนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร แต่ว่ากินได้ทุกอันสำหรับปลาเห็ดนะคะ เดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็จะกลับบ้านแล้วล่ะค่ะ ถ้ากลับไปไม่ถึงเย็นมากก็ เดี๋ยวเรามาเจอกัน นะคะว่าพี่ฝนจะลงคลิปทันหรือเปล่า แต่ว่าวันนี้ เอาคลิปนี้สั้นๆไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ หายคิดถึงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเก็บเห็ดจ้า